ขออีกสักเรื่องกันละกันนะคะ เพราะว่าเป็นที่พูดถึงกันเมื่อช่วงศุกร์เสาร์ศุกร์ที่ผ่านมาก็คือกรณีของคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
ครับ
ที่ออกมาทำคลิปเลยนะคะ แล้วก็ชี้แจงกรณีที่โดนกล่าวหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า
อืม
แล้วก็ถูกยึดไป
ครับ
สองพัน กว่าไร่เนี่ยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยคุณสมพรก่อนหน้านี้คือคุณเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ได้มีชื่อคุณสมพรคนเดียว
มีลูกชายลูกสาว
มีชื่อคุณธนาธรแล้วก็คุณชนาพรรณจึงรุ่งเรืองกิจด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณธนาธรไม่เคยออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะเท่าที่จำได้
ฮะ เงียบตลอดเลยอ่า
ใช่ไหม ไม่เคยพูดเลยเนี่ยนะคะ แต่ว่าล่าสุดงานนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่โดนยึดพื้นที่ป่าไปนะคะ ถูกเพิกถอนสิทธิ์ไป สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ คุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจได้มีการทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งขึ้นมา เพื่อที่จะชี้แจงว่าความจริงมันเป็นอะไร
อืม
คุณสมพรบอกว่า ฉันรับไม่ได้ที่มีคนมากล่าวหาว่าครอบครัวฉันเนี่ยเป็นพวกโกงบ้านกินป่ากินบ้านกินเมืองเนี่ยนะคะ
อืม
รับเรื่องนี้ไม่ได้เลย แล้วก็มีการอธิบายว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยได้มาอย่างไรเนี่ยนะคะ คุณสมพรบอกว่าไม่ได้ซื้อที่ดินนี้เป็นมือแรกนะคะ ซื้อต่อมาอีกทีหนึ่ง ได้โดยเอกสารสิทธิ์ที่ดินออกตั้งแต่ช่วงต้นปีช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยกรมที่ดิน มีเจ้าของเซ็นรับรองถูกต้องทุกอย่าง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับการแนะนำจากท่านสมัครสุนทรเวชนะคะ ในสมัยนั้นเป็นนักการเมืองสำคัญในบ้านเมือง ให้มาซื้อที่ดินจากบริษัทมิตรผลที่เป็นเจ้าของที่ดิน โดยคุณกมลว่องกุศลกิจ กรรมการผู้จัดการของมิตรผลเป็นนักธุรกิจใหญ่รู้จักกันดี ก็เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ในเมื่อเขาเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่มาแนะนำ ฉันก็เลยซื้อ เพราะคิดว่าก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะคะยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์นสสามก
อืม
แล้วตอนที่ซื้อก็มีเอกสารสิทธิ์รับรองถูกต้องตามกฎหมายแล้วซื้อต่อกันมาหลายทอด และเธอก็บอกว่าไม่ได้มีอำนาจบารมีไปบังคับข่มขู่ให้เจ้าหน้าที่ออกเอกสารสิทธิ์ ที่ดินก็เป็นที่ของบริษัทใหญ่มีเครดิตดีคนแนะนำก็เป็นนักการเมือง เอกสารสิทธิ์ก็มีเรียบร้อยไม่คิดว่าจะมีปัญหา และเธอก็บอกว่าเอ่อเธอก็เลยพูดถึงเรื่องของเอกสารฉบับนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าอ้าวก็ตอนนั้นเนี่ยคุณสมพรคุณเป็นคนไปเซ็นเองไม่ใช่หรอว่าคุณรับรู้ว่าที่ดินเนี้ยมันเป็นที่ดินที่อาจจะผิดกฎหมายเธอก็บอกว่าตอนนั้นที่เซ็นเนี่ย เพราะว่ากรมที่ดินยังไม่สามารถยืนยันได้เลย
อืม
ว่าที่ดินนั้นเนี่ยมันถูกหรือมันผิดแล้วฉันเป็นราษฎร
อ่า
ฉันจะรู้ได้อย่างไรเดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงนะคะที่คุณสมพรได้ทำคลิปนี้เพื่อชี้แจงเอาไว้ค่ะ
ตอนที่ดิฉันซื้อเนี่ยดิฉันเองก็ไม่ใช่เป็นมือหนึ่งนะคะในการซื้อที่ผืนนี้เพราะว่ามันซื้อกันมาหลายทอดแล้ว แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยก็เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยก็มีครบเลยค่ะไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรที่ไปขออะไรแต่อะไรไม่เกี่ยวค่ะคือข้อเท็จจริงข้อนี้เนี่ยก็คือที่ดินสมัยนู้นเนี่ยก็เข้าใจว่าแม้กระทั่งกรมที่ดินเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในป่าหรือไม่ก็มีการให้ เซ็นบันทึกไว้ว่า ถ้าเกิดที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในป่านะคะอนาคตอาจจะมีการเพิกถอน นะคะก็เลยคิดว่าส่วนนี้เนี่ยทางกรมที่ดินเนี่ยคือทำไว้เนี่ยเพื่อกันสำหรับประชาชนที่จะไปฟ้องเขานะคะแต่ว่าทางกรมที่ดินเนี่ยทำเอกสารอย่างนี้มาให้เซ็นก็ต้องถือว่าต้องต้องเซ็นใช่ไหมคะแต่ในเมื่อกรมที่ดินเองเขายังไม่ไม่ทราบแน่ชัด แล้วดิฉันเนี่ยราษฎรทั่วไปเนี่ยดิฉันจะไปทราบได้ยังไงว่าตรงนี้อยู่ในเขตป่าหรือไม่อยู่ในเขตป่าจริงๆแล้วถือที่มาสามสิบปีไม่เคยมีปัญหาเลยแล้ววันหนึ่งลูกเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองก็โดนข้อหาคดีร้ายแรงต่างๆส่วนตัวฉันเองก็ถูกร้องเรียนว่าฉันลุกป่ากินป่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีใหญ่โตขึ้นมาขอยืนยันว่าที่ผืนนี้ซื้อมาโดยถูกต้องตามกฎหมายวันดีคืนดีก็มาบอกว่าผิดแล้วก็จะเพิกถอนแต่ถ้าเกิดพิสูจน์กันบนชั้นศาล แล้วว่าที่ผืนนี้อยู่ในเขตป่า ฉันยินดีที่จะคืนให้แต่อย่ามากล่าวหาว่าครอบครัวของดิฉันโกงบ้านโกงเมืองเด็ดขาด
อ่านั่นก็เป็นการชี้แจงผ่านคลิปนะฮะไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์คืออัดเทปมาแล้วก็ ถ้าดูจากคลิปเนี่ยก็เป็นการอ่าน สคริปต์ที่
ก็เตรียมสคริปต์มา
มีคนเตรียมมาให้นะครับ
ค่ะ
คือมีมีหลายประเด็นนะครับจากคลิปที่คุณสมพรได้ชี้แจงเรื่องนี้ซึ่งก็แน่นอนเป็นสิทธิ์ที่คนที่ถูกกล่าวหาหรือพัวพันตรงนี้ก็จะต้องมีสิทธิ์ในการชี้แจงว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะหนึ่งก็คือเนี่ยคลิปนี้เนี่ยนะครับเผยแพร่โดยทีมงานฝ่ายสื่อสารของคณะก้าวหน้า
ค่ะ
นะ คนก็สงสัยว่าแล้วคณะก้าวหน้า
อืม
ไปเกี่ยวอะไรด้วย
ก็ก็เป็นคุณแม่ของหัวหน้าคันประธานหัวหน้าคณะไง
เออ และประธานประธานคณะก้าวหน้า
อืม
ทำไมไม่ออกหน้าล่ะทำไมต้องให้คุณแม่มาชี้แจง
<laughs>
นะ อันนี้คิดแบบเป็นลูกนะ
อืม
ลูกที่ดีเนี่ยนะอภิชาตบุตรเนี่ยนะ อะไรที่แม่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง
อืม
อะไรแบบนี้นะอ่านั้นเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
เรื่องที่สองเนี่ยที่ คุณสมพรบอกว่าโอ้โหดูที่ ครอบครองมาตั้งสามสิบปี
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร พอลูกมาเล่นการเมืองเท่านั้นแหละเป็นประเด็นขึ้นมาเลยคือเหมือนกับจะสื่อว่าถูกแกล้งหรือเปล่า
อ่า ถูกแกล้ง
นะ
อืม
คือจะครอบครองมาสามสิบปีหรือหนึ่งร้อยปีเนี่ยไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ ถ้ามันผิดมันก็คือผิด
ผิดก็คือผิด
ค่ะ
เทียบเคียงกรณีของคุณปารีณาคุณทวีไกรคุปต์ราชบุรีเหมือนกัน
ค่ะ ปารีณาไกรคุปต์อืมค่ะ
นะ ของของคุณปารีณาด้วยคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็คุณพ่อค่ะ
ราชบุรีเหมือนกัน
ค่ะ
คุณปารีณาเนี่ยก็อาจจะพูดแบบคุณสมพรได้คุณปารีณาคดีเขาไปไกลแล้วนะ
อืม ไปไปนานแล้วค่ะ
ไปนานแล้วด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะพูดแบบคุณสมพรได้ว่าดูซิก็ครอบครองมาตั้งนานเลี้ยงไก่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีปัญหาอะไร
อืม
พอมาเป็นสสพรรครัฐบาลปุ๊บโดนเลย
<laughs>
โดนนักฝ่ายค้านบ้างโดนนักตรวจสอบภาคประชาชนตรวจสอบบ้าง
ค่ะ
แต่กรณีของคุณสมพรเนี่ยภาคประชาชนเงียบหายหมดเลยนะ
ค่ะ
นะแม้แต่สสฝ่ายค้านก็ไม่ตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
พรรคก้าวไกลก็ไม่สนใจในประเด็นเหล่านี้นะ
ค่ะ
พอลูกมาเล่นการเมืองยิ่งเล่นการเมืองเนี่ยยิ่งสมควรที่จะต้องถูกตรวจสอบไง
ใช่
ก็เป็นเรื่องปกติ
แล้วยังเล่นการเมืองเรียกร้องเรื่องโอ้โหพื้นที่ป่าสิทธิของชุมชนอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ
อ่า
แล้วพอมาเจอแบบนี้ว่าอ้าวครอบครัวก็ครอบครองพื้นที่ป่าเหมือนกัน คือไม่ว่าจะครอบครองมานานกี่สิบปี แต่ว่าถ้ามันผิดก็คือผิด
ครับ
เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งอะไรกันแต่อย่างใด ทีนี้เนี่ยคุณสมพรได้พูดถึงประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือบอกว่า กรณีที่ไปเอกสารที่บอกว่าระบุว่ารับรู้
มีการบันทึกถ้อยคำเอาไว้อ่า
รับรู้ว่าพื้นที่เนี้ยป่าผืนเนี้ยขออภัยที่ดินผืนเนี้ยมันเป็นพื้นที่ป่าเนี่ยคุณสมพรก็บอกว่ารับทราบว่าที่ดินแปลงนี้อาจเป็นหรืออาจไม่เป็นที่ป่าไม้ถาวรก็ได้
อืม
ซึ่งสำนักงานที่ดินทำเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ประชาชนฟ้องถ้ามีการเพิกถอนสิทธิ์ในภายหลัง ซึ่งกรณีนี้ คุณสมพรก็บอกว่าก็กรมที่ดินเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นที่ป่าหรือเปล่าแล้วฉันเป็นราษฎรธรรมดาธรรมดาแล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ประเด็นแรกก็คือว่า เอาล่ะยอมรับว่าตอนที่เซ็นตอนนั้นเนี่ย
อืม
กรมที่ดินแจ้งแล้วนะ
ครับ
ว่ามันมีความเสี่ยง ถูกไหมคะ
อันนี้ชัดเจน
กรมที่ดินแจ้งแล้วว่ามันมีความเสี่ยงว่ามันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้
อ่า อืม
แต่คุณสมพร รับรู้แล้วแล้วก็ยินยอมแล้วด้วย
อ่า
ว่าจะยอมรับกับความเสี่ยงนั้น
แปลว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อมีการพิสูจน์
ค่ะ
ว่ามันเป็นที่ป่า
ค่ะ
ก็จะไม่โวยวายอะไร
นั่นสิคะแต่วันนี้จะมาโวยวายอะไรว่าฉันครอบครองมาสามสิบปีแล้วนะไม่เห็นมีปัญหาทำไมตอนนี้มามีปัญหาเนี่ยนะคะ
อ่า คือคุณสมพรไปอ้างว่าแม้แต่กรมที่ดินยังไม่ยังไม่กล้ายืนยันก็กรมที่ดินถ้าบอกว่ากรมที่ดินยืนยันนะอีกเรื่องหนึ่งกรมที่ดินก็ไม่กล้ายืนยันแสดงว่าคือต้องเข้าใจว่าเรื่องป่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องของกรมที่ดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องกรมป่าไม้
ค่ะ
นะกรมที่ดินมีหน้าที่ในการออกเอกสารรับรองนี่
ค่ะ
ประชาชนซึ่งคุณสมพรใช้เรียกตัวเองว่าราษฎร
<laughs>
นะ
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนผมเห็นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกวงเอาปากกาวงหน่อย ปกติแล้วเนี่ยคือราษฎรก็ใช้แทนตัวเองได้แต่ปกติ เราเราท่านท่านเนี่ย
ใช้คำว่าประชาชน
เราจะเรียกว่าประชาชนอย่างเรา
เออ
ราษฎรเนี่ยหลังๆมันมีนัยยะที่มันเป็นการเมือง
คือพอพูดคำว่าราษฎรปุ๊บเนี่ยคนเลยตีความว่ามีคนเขียนสคริปต์ให้คุณแม่หรือเปล่าเลยใช้คำว่าราษฎรเพราะว่า
อ่านะเพราะเขียนบ่อยๆไง
อ่าเพราะว่าคำนี้ก็เป็นคำที่ลูกชายคุณแม่เนี่ยก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้
เขียน
อย่างอย่างที่ที่ได้กล่าวไปว่ากรณีนี้เนี่ย ใช่คือกรมที่ดินไม่รู้
อืม
แต่กรมที่ดินก็บอกกับ ผู้ที่จะเซ็นแล้วว่าเสี่ยงนะ
อืม
ยอมเสี่ยงไหมนะคะ เมื่อจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทางสำนักข่าวอิสราได้มีการเผยแพร่เอกสารแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อช่วง ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวอิสราก็ไปเจอเอกสารเป็นบันทึกถ้อยคำสองฉบับค่ะที่ทางคุณสมพรแล้วก็คุณชนาพันธ์ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยนะคะได้ไปเซ็นเอาไว้ต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ว่านสสามกนั้นอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแต่ยืนยันที่จะขอจดทะเบียนนี้ โดยเอกสารฉบับนี้เนี่ยนะคะ <coughs> บอกว่าอันนี้เป็นของคุณสมพรก่อนนะคะ ตามที่ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายได้ยื่นคำขอจดทะเบียนและนิติกรรมขายที่ดินแปลงเครื่องหมายดังกล่าวข้างบนนี้ ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบแล้วว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรืออาจจะอยู่เขตป่าสงวนแห่งชาติตามหนังสือกรมที่ดินที่มทศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ทับวแหวนสองศูนย์หกสี่ลงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเรื่องการจดทะเบียนเกี่ยวกับที่ดินที่ยังมีปัญหาสงสัยว่าหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นจะออกไปโดยไม่ชอบ ข้อสองความว่าถ้าเป็นกรณีที่ยังมีปัญหาหรือข้อสงสัยว่าการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นได้ออกไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายและผู้มีอำนาจในการสั่งแก้ไขหรือเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินยังพิจารณาไม่ยุติก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่รับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมใดๆต่อไปได้แต่ก่อนจดทะเบียน ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้คู่กรณีทราบถึงเหตุที่หนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นอาจจะถูกแก้ไขหรือเพิกถอน หากคู่กรณีทราบแล้วแต่ยังประสงค์จะจดทะเบียนก็ให้บันทึกถ้อยคำไว้แล้วจดทะเบียนต่อไปได้ ในบันทึกถ้อยคำคุณสมพรเขียนเอาไว้อีกว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบข้อความข้างต้นแล้วและที่ดินแปลงดังกล่าวนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรืออาจจะไม่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรืออาจจะถูกแก้ไขหรือเพิกถอนได้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายมีความประสงค์ขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทำการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากมีการแก้ไขหรือเพิกถอนหรือเกิดการเสียหายไม่ว่ากรณีใดๆเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายขอรับผิดชอบเองทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมทางราชการที่ต้องรับผิดชอบแต่อย่างใด เช่นเดียวกันกับคุณชนาพรรณนะคะก็มีบันทึกถ้อยคำเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สี่สิบ บอกว่าตามที่ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายยื่นขอจดทะเบียนขายที่ดินแปลงเครื่องหมายข้างบนนี้ ข้าพเจ้าได้ตรวจบริเวณที่ดินแปลงนี้จากระวางรูปถ่ายทางอากาศหมายเลข สี่แปดสามหก แผ่นที่ หนึ่งร้อยสี่ ซึ่งในระวางระบุว่าที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหมายเลข แปดสิบห้า และเจ้าหน้าที่แจ้งให้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบแล้วว่าหลักฐานนสสามกฉบับดังกล่าวอาจออกไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งต่อไปทางราชการอาจดำเนินการแก้ไขหรือเพิกถอนนสสามกได้ซึ่งทำให้การซื้อขายที่ดินครั้งนี้เป็นโมฆะ ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบและเข้าใจดีแล้วแต่ข้าพเจ้าขอยืนยันให้พนักงานเจ้าหน้าที่จดทะเบียนขายที่ดินให้ข้าพเจ้าครั้งนี้ได้หากเกิดการเสียหายใดๆขึ้นเกี่ยวกับการนี้ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบเองทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
คือฟังดูแล้วก็ชัดเจนนะ
ค่ะ
ชัดเจนในในสาระสำคัญว่า มันมีความเสี่ยงและความเสี่ยงนี้เนี่ย มันมีมันมีระเบียบรองรับอยู่ว่าถ้ามันมีความคล้ายๆทำนองว่าถ้ามันมีความคลุมเครือเนี่ยแล้วคนที่จะมาขอให้ออกเอกสารเนี่ยยังอยากจะขอให้ออกอยู่ก็ออกให้เขาไปแต่ว่าต้องให้เขาเซ็นรับรองว่ามันมีความเสี่ยง
ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งแล้วนะ
อ่า
ตามกฎก็คือให้เจ้าหน้าที่แจ้งก่อนว่ามันมีความเสี่ยงนะที่อาจที่อาจจะแบบเอ่อเป็นที่ที่อาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์ในภายหลัง แต่ถ้าหากว่ายอมรับก็บันทึกถ้อยคำนี้แล้วก็เซ็นรับรอง
ฮะ
นะคะ
มันเหมือนเพลงเนี่ยรู้ว่าเสี่ยง
แต่คงต้องขอลอง
อ่าอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงจุดที่โอเคพอมีคนร้องเรียนคือเรื่องแบบนี้ถ้าไม่มีคนร้องเรียนเนี่ย
เออ ค่ะ
มันก็ก็อยู่ไปอาจจะสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมีคนร้องเรียนปุ๊บเป็นประเด็นมาเนี่ยหน่วยงานที่เขากำกับดูแลเรื่องนี้ซึ่งคุณอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่ดูแลเฉพาะที่ที่ คุณสมพรครอบครองอยู่
ค่ะ
คือที่มันทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีบางจุดที่ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าใครไปครอบครองอะไรยังไงใช่ไหมครับ
อืมอืม
นี่พอมันมีประเด็นขึ้นมาปุ๊บเขาก็ลงไปตรวจสอบพอไปตรวจสอบปุ๊บหลักฐานพิกัดแผนท่องแผนที่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยืนยันว่าเป็นเขตป่านะเขตป่าถาวรอะไรต่างๆกี่ไร่กี่ไร่แบบนี้พอยืนยันเป็นเขตป่าปุ๊บเจ้าหน้าที่ทำอย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ อืม
นอกจากเพิกถอน
ก็ต้อง ทำตามกระบวนการทางกฎหมายอะค่ะ
นะ แล้วแล้วการเพิกถอนเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของคุณสมพรที่ยินดีจะ ให้เพิกถอนหรือยินดีจะคืนมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องคืน
ค่ะ
นะฮะเพราะไม่ใช่เรื่องบุญคุณว่าโอเคอ่ะงั้นเอาไปฉันยินดีจะคืน
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะมันเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็หลังจากนี้อาจจะต้องมีเรื่องของคดีอาญาตามมาด้วยนะคะในกรณีของการครอบครองพื้นที่ป่าด้วย
ไม่ใช่ฮะ คุณไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่แรกแล้ว ครับ คือคือตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะจะเป็นคุณสมพรสมบัติสมหญิงสมอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเข้าเกณฑ์แบบนี้
ค่ะ
เรียบร้อยหมดนะฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนคุณปารีณาอย่างเงี้ยอันนี้ชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณปารีณาเนี่ย ขนาดเป็นสสพรรครัฐบาลพรรคแกนนำรัฐบาลเลยใช่ไหมครับพอพิสูจน์แล้วว่ามันมันเข้าข่ายเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ก็ต้องคืน
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งค่ะเพราะถ้ากลั่นแกล้งเนี่ยมันต้องแบบว่า
ฮะ
โอ๊ยคดีคุณปารีณาซึ่งเป็นสสฝั่งรัฐบาลเนี่ย
อ่า
ช้าเป็นเรือเกลืออืดมากเลยแต่คดีของคุณธนาธรเนี่ยไปฉิวเลย
อ่า
แต่นี่มันตรงกันข้ามเลยนะคะ
ฮะ คุณปรินาเนี่ยโดนไปจนกระทั่งว่าตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่สสแล้ว
ไม่ได้เป็นสสแล้วแล้วก็ดูจะเนี่ยเรื่องจริยธรรมปปชมีคนล้ออาวุธเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตต้องมีโดนคดีอาญาอะไรไปไกลแล้วไปไกลกว่าคุณสมพรอีก
อ่า
แต่กรณีคุณสมพรเนี่ยก็เพิ่งจะอยู่ตรงนี้คนก็ยังถามเลยว่าเออทำไมคดี อันนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าแล้วเกิดไล่เลี่ยกันด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่โดนตั้งคำถามด้วยนะว่าทำไมช้า
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้มันตลกมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่เออยุคนี้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโดนเล่นงานเร็วแต่ฝ่ายฝ่ายค้านเนี่ยคนถามทำไมช้าแต่เจ้าหน้าที่เขาก็คงมีเหตุผลขั้นตอนกระบวนการในการทำงานของเขานั่นแหละแต่สุดท้ายมันก็ออกมาแบบนี้นะครับยังไม่นับรวมไอ้คดีที่ทรัพย์สินที่เพลินจิต
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนั้นคนก็ถามไถ่กันอยู่ว่าเรื่องไปถึงไหนอย่างไรนะครับแต่เอาเอาทีละเรื่องเอาเรื่องที่ดินตรงนี้ก่อน
อ๋อ ค่ะ อย่าไปทำให้คนเข้าใจว่านี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมืองเลยค่ะ
ฮะ
เพราะว่าผิดก็คือผิด
คือคือจากแถลงการที่คุณสมพรอัดคลิปมาเนี่ยนะ
เท่านั้นเอง ค่ะ
เอ่อมันเหมือนกับบทมันพยายามจะเชื่อมจะผูกจะโยงว่าอ๋อเป็นเพราะว่าลูกชายมาเล่นการเมืองเลยโดนเลยนะเอ่อจริงๆต่อให้ลูกชายคุณไม่เล่นการเมืองแล้วมีคนไปเจอไปจับได้เนี่ย
อืม อืมอืม ก็โดนเหมือนกันค่ะ
ก็โดนเหมือนกันนะครับมีคนโดนแบบนี้เยอะแยะวังน้ำคงวังน้ำเขียวเนี่ย
ค่ะ
เยอะแยะเลยนั่นก็สสรัฐบาลก็มีใช่ไหมวังน้ำเขียวที่ว่าเขาไปเขียนแผ่นต้องแผ่นที่อะไรกันใหม่นั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อ
นะอ้าว
ค่ะ
เรื่องนี้ดูกันต่อนะครับ